สวัสดีครับพี่น้อง
มาแล้วนี่
แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกนต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ป๊าดสวัสดีครับแม่ลำเภา
สวัสดีค่ะพี่อมาตย์
สวัสดีครับพ่อตายสวัสดีครับอันคุณตุงป๊าดมาบุก มาบุกอ่ารายการใช่แล้วนะมื้อนี้เนาะเป็นจังไดเป็นจังไดบรรยากาศ
มักหลายมักหลายมักหลาย
ฮะ
สุกยอกสุกยอก
สุดยอดแม่นบ่
สุกยอก
เอาจักเตี้ย
ป๊าดเอาจังได
มีพ่อสิไปยาว่าซั่น
อะ
ไปป่าไปตายถามวัน
เอา
ขอแผนที่ทางเจ้ามันหลายเอ้ยต้องมีตายบ่วิธีมีทางเนาะ
อืม
ขอยจะมาเอาการแจ้งเดือดถามวันแล้ว
โอ้ยบัดนี้
รับไปบ่นี่
บัดนี้อันอยู่นำข่อยบัดนี้เราอยู่คนละมุมเด้
หือ
ข้อยอยู่มุมพี่เจ้าไปอยู่มุมพู้น
โอ้ยก็มาเอาแล้วแต่ก็อยู่มันบ่ตายคือเก่า
มอง มองปลาเห็นหลายๆเจ้าไปอยู่พู้น
โอ้
โอ้บรรยากาศดีหลายเนาะ
ย ว่าคนมักหลายมักหลาย
แม่นบ่
ยางทั่วแล้ว
โอ้
บ่
นี่แม่เรายังมาให้
มักหลาย
มากรีดยางให้แหน่นี่
ดีจ้ะ
ยางก็บ่ได้กรีด
เฮาต้องใส่ปุ๋ยหลวงอรุณเด้ผู้สนับสนุนเฮา
เออ
เอาเบิ่งแกงละไม
ป๊าดยายเซียนสวัสดีครับ
กีดมาจะต้น
สวัสดีจ้า
โอ้ มีแต่คนคืนฮอด
สุดยอดสุดยอด
มีแต่คน มีแต่คนคืนฮอดคิดถึงพูดครับพี่น้องป๊าดปิ้งกบ ปิ้งปลาตำบักทั่วปี
กินบ่กลัวบ่กลัว
และที่สำคัญที่สุด แกงหน่อไม้สดครับ
บ่กินดอกขั้นคอ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อ่อนซ้อนคักอ่อนซ้อนคัก
อืมครับ
มักแห้งมักแห้งมักไหลาย
คืนฮอดอันนาวันเนาะโทรหานาวันแหน่อะพี่ตุ้งมาบุกฮอดบ้านพี่เด้อว่าซิ
ก็จอบอยู่
แม่นบ่นี่ละสิเจ้าเบิ่งคลิปนี่ล่ะ
อันค่ะ
นี่ครับปูเป้
มีน้ำอยู่ไหมตู้
ฮะ
น้ำ
น้ำในตู้ น้ำในตู้ โอ้ เด็ก ๆ ได้ตุ๊กตา ในกระเป๋าอะ
เก็บไว้กับแม่
อืม
แม่คอยทอดเกิบไปเถอะ
ขอบคุณครับ มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้อง วันนี้ต้อง มาเล่นไกลบ้านครับ อยู่บ้านโพนแพง อันเว้าไปเว้ามาก็ไปเล่นอยู่ในป่าพู้นล่ะ <laughs> หม้องแปลนๆบ่เล่น
อืม
แม่ลำพาวมาบุกบ้านมื้อนี้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
นะวันวันเสาร์มาว่าว่ามันว่า
อยู่ใกล้อยู่บ่ได้มาหากันจักเที่ย
แม่นพ่อตายก็อยู่สะพือใต้นี่เนาะ
แม่นครับ ผมอยู่พี่บูลนี่แม่
อยู่สะพือใต้เหรอ
บ้านนี้ฮู้จักเราสิได้มาแล้วบ้านนี้
ยายเซียนครับ ไปบ่มื้อแลงเบิ่งลำบ่มื้อแลง
ไปแล้วแก่ตัวใหม่
เออ แก้ตัวใหม่ เขาสิบ่ตีกันอยู่บ่
ตีสร้างหัวมัน
ที่แม่เจ้าไปยังไงกี่กันน้ำมัน
แห้งคัก
บ้านโพนแพงแฮ่งคักเดะ
แห้งคัก
คักให้มันคักโลด
แต่ว่าวัดแคบแคบ
อืมบ่
อุ้ยรถบ่มีหม้องจอดเลย
ไหนจอใส่สัน
จอดตามโน่นนี่นั่นล่ะ ครับ โอ้ คุณครับ
เอ้ยไม่เข้าปลาบ่จักคนเขาจะกิน
แม่เฒ่ากินหลายๆเด้อแม่เฒ่าเจ้าพู้นไปเบิ่งทางพู้นไปเบิ่งในครัวครับพี่น้อง
นะ
ไปเบิ่งในครัวไปเบิ่งในครัว ไปเบิ่งในครัวบัดนี้ สวัสดีครับคุณแม่อสม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สมัครตัวจริง
สวัสดีครับมาดาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนวาดครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันรวมรวมอ่ารวมสมาชิก มาเล่นไก่บ้าน ไปบ่มื้อแลงนี่
ไปค่ะไปหกชด
ไปรถไผ อืมโอ้ยค้า
ไออ้อไออ้อ
ค้าน่ะเขาบ่ต้องห่วงหรอกค้าหมอลำ
อืม
ตามมาล
เจออมาเพมา
อืมเฉพาะมันเฉพาะมันทักมา
อืม
มื้อแลงพ้อกันนั่นว่ะ
แม่น
ครับพี่น้อง
อันนี้มาเบิ่งต้มปลามัน
ยายเซียนว่าเจ้าบ้านนะครับมื้อนี้
ปลากับอันหน่อไม้หน่อย
อืม
ป๊าดอันนี้อิหยังนี่
เขาก็ทาต้มปลา
นี่ก็วางสันฟ้ามา
ต้มปลา
ป๊าดต้มปลา
แล้วอยู่ก็ตู้ทองเข้าไปพอ
ต้มปลา
เชฟมาจาก
ให้ก่อนเออตัดทองเข้าไปเลยกินได้เดี๋ยวหลาน
อำนาจเจริญนะครับ เชฟชูนะครับพี่ชูนะครับ
นี่ทำไมไงตอนเธอไงเงี้ยเนี่ย
บุญวาสนาได้มาพอบ้าน <laughs> เออเฮ็ดแต่กับเขาวไว้ให้กิน ไปใส่กระได
ผมส่งนี่โอเคเว้ย
เลยอีแม่อีพอมาตั้ง
เห็นบ่
ใครกว่าใครว่าเห็ดทูทูอยู่
เด้
พุ่นป๊าดพี่น้อง
ไว้ไว้ ไปตั้มยัง
พี่ยาวเป็นคนมักไงทำบุญ
เพราะข่อยมีส่งข่อย
แม่เผาอย่าทัดยิ้มเด้อ
นะ
เนี่ยว่า
มา
ต้องพยาบาลเป็นแรงค่ะ
อืม
ตอนแรกมันก็เปิดคือกันนั่นแหละนี่มันแบบ
ส่งไปส่งมันเฮ้ยไอ้หวานมันก็ส่งมันจะไปเห็ด
อืม
เดี๋ยวปวดหลังน้องข้าม
คือคนอื่นอืม
มันหลานน้องเจ้าเราไปหาเราได้เพื่อรวย
นี่แหละรอละบะ
เออ
พี่บุตรมองมันพี่บุตรหลานพี่ยาว
รอแล้วมันยาวนะ
ป๊าดพี่น้องต้มปลาครับ
พี่ยาวยาวกับ เนี่ยไม่อืม
จะไปเห็ดคือคนอื่นห้ามบ่คือเขา
มันยาวแล้วมันดำ
ใส่ผักขะแยงพร้อมแม่นบ่นี่
ใส่
ตอนแรกๆมันก็ขาวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้มไปบ้านเฮาเด้อ
ต้มไปต้มมาแก๊สหมดมื้อนี้เนาะ
มันยาวแล้วนี่
ต้มไปบ้านเฮาเฮาก็ใส่ผักกะแยง
เพราะว่าคนตัดที่เดือนหนึ่งอะ
ป้าคองเฮาใส่ผักกะแยง
ผมข่อยมันยาวไว้
แล้วก็ใส่ปลาเด็กหน่อยหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
รอให้มันเดือด
เสียงบางสวยแล้วก็จะใส่เสบ
เชฟเชฟมาแต่อั่น
เอาแล้วเนาะ
ปั่นกินเลย
บ่จักแล้วเนาะคอยแม่นคุยอยู่เว้ย
พี่หวานเรา
แบบว่า
เราต้องทำคำสอน
ต้องเบิดนี่ได้นี่
ป๊าดหน่อไม้พี่น้อง
มันเกิดปวดวันบ่เค็ม
ย่าไหวบ่ครับใช่
ได้กำลังมาหมู่บ้านนี่ก่อนนี่เท่านั้นไปกำลังมาเขา
บ่
พี่แกไหวยัง
บ่จักเบิ่งบ่กินเอาบ่
ทานแล้วเด้
ยิบเอ้า
ทานอยู่ถ้วยแล้ว
เออพี่บอกให้ค่ะ
หน่อไม้สดบ่นี่
ไม่สด
ป๊าดหอมผักขะแยง
ทั้งวันบ่หลับ
อืมมันใจเราบ่ว่าง
อืมบ่ว่างซ้ายบ่ว่าง
มื้อแลงยายเซียนสิไปเตยหน้าร้าน
เตยแล้วมันบ่ได้เตยที่ก่อน
ก่อนอาหารอ่ะ
เตยข้างบ่
เอาเตยข้าง
ถ้าได้เตย
กำลังสิยังกำลังกำลังสิล่ำ
ถ้าได้
เออ
เขาก็ตีกันหลอดที่หายุทธการ
เตยซ้ำ
บักซดกำลังเต้นเนาะ
น่ะ อ้าว
เต้นตัวสาร
ปล่อยป๊บตายออกมาก็ยายนิ้งออกมาอยู่นอกพี่ญาติ
มันบ่ไปเรื่องบ่ได้บักซด
มื้อแลงคนสิไปหลายอยู่บ่มื้อแลง
นิ้งอ่ะ โอ้ร้ายอยู่ค่ะ
เขาสิบ่ตีกันนี่บ่มื้อแลง
ได้
บ่จักแล้ว
บ่ปานใดดอก
พนแพงอย่ะ
บ่ปานใดดอกบ่คือ
แน่อยู่เด้
แต่เป็นหยังคือบ่มาลงโผล่ไปลงโผล่แผงแคบแคบ
แต่การ
แล้วผมซูนแพง
เพิ่นติดต่อทางพู้น
โอ
เป็นแพงส่วนรวม้เป็นแพงส่วนรวมนักเลง
ก่อน เพิ่นทางพู้นติดต่อก่อน
อืม
บัดทีแรกว่าสิมานำพ่อตายเพราะมันไกลกัน
ไกลกันแล้วก็เลย
ไก่
มันก็เลยบ่
บ่ได้มาอืม
ระยะมันบ่ถึงอั่น
แต่ว่า
แมนยาคู่ก็เลยเอากันใหม่เออ
ห้าสิบโล
แต่ว่าคุณเจ้
ดีบ่แห้ง
ปีใหม่ปีใหม่มาลำม่วนมายามเขากับเขาก็หนาไปแล้ว
บ่ยาก
อืม
บ่ยากกับข้าว
คิดอยู่ในหันเพิ่นแล้วเนาะ
สำหรับ
คนหนามคนมา
อ้าวคือบ่ออกมากินข้าว
มาลำเด้อ
ไปแม่ไปกินของคนเลย
มันไปกิน
ข้าวถาต้มป่าเออแล้วต้มปลาแล้วถาต้มปลา
โอ้ต้มปลาเลาต้มแซ่บแซ่บ เลาอะ ไปหลังเวทีเลาก็เฮ็ดชาบูชาหยังมาให้กินนำ
มาโอ้
เฮ็ดงานอยู่โรงบาลกับน้าวัน
โอ้
มื้อนั้น มื้อนั้นมานั่งอะน้าวัน
เอาบอก
เมื่อกินหมูย่างขนาดนั้นเลย
อืม
แล้ววันขาดค้าที่
อยู่โรงบาลเบิดสอง
มา
น้าวันว่าเอ้า อั่น อั่น ตุงคือจะไปพ้อบักไลเพิ่นว่า
อ่ะ
เอ้า อั่นข้อยเป็น FC เขา
โอ้ที่เพิ่นใส่เสื้อสีแดงมือนะดูตะ
อะ อืม
เอออะไร
การ
อ้ออีเถินไปไสเหรอ
ลูกประจิ้มหันกับเคยหันจะถามเบิดแล้วไผหัน
สุดยอดครับท่าต้มปลาแหน่เด้อ
เมี่ยงเมี่ยงสดห่อแบบใหม่ๆเลยนี่เมี่ยงสดทำใหม่ๆ
โอ้ พี่ตุ้งห่อมันสดๆเลยนะครับ
เอาให้กินสดๆเลย
อืม
กินลงไปเฒ่ากินลงไป มื้อแลงมันสิบ่มีพลังเด้สอดแจ้งเด้อมื้อแลงเฮ็ดให้กินสดๆเลยแซ่บบ่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แซ่บยัง
เลาแกงแซ่บยายเซียนครับ
แซ่บเบิดซุแนว
นี่แนวมาก
ปิ้งกบคิดฮอดพ่อใหญ่หวังเนาะเลาบ่มาเลาคานอน
กายเจ้าติดน้ำหอมเตี๋ย
บ่เดะ
ไม่ได้ติดน้ำหอม
บ่เดะ เขาเผาปลาก็ว่าเขาฉีดน้ำหอม
อืมติดน้ำหอมมึงนอกหอมหอม
ป๊าดกับข้าว
มีไหนสิกินเบิดพี่น้องเลย
กินโลดกินกะซ้ำ
เปล่าเลยพ่อไปนอนเสียเปล่าเลย
อืม
<coughs> นอนเลยเด้อห้องในสิเปิดแอร์ให้
อืมบ่ขอเอา
คุณแล้วสิไปเที่ยงหน้าคุณแล้ว
โอ้บรรยากาศดีเทียง
ต้มจะไปยังไง
จักหน่อยเราไปตำหมักตำเมี่ยงกินบ่บ่ายบ่าย
ได้ได้ได้
ตำเมี่ยงกินอยู่พู้น
ได้
กินใต้ร่มบักเดื่อเลยแหม
ได้
ไปนอนเด้อ
เนาะ
แต่ว่าเตียน
คอยคอยนอน
ฮะ เจ้านอน นอนรถเจ้า เพราะว่าเจ้า
คอย
อั่น เมื่อยกว่าที่ข้อย
นอนเพราะว่าคอยนั่งรับเบิดขึ้น
แม่นบ่
อุ้ย
นั่งหลับบ่พอเดะ
อืม
มันหนาวนี่ติ
ป้าดอีพ่ออีแม่เอ้ยมาผู้ใดมาเฮ็ดก็ก็ก็เรียกซะอ่าเรื่องไปต้มปลาอยู่
เอาอีพ่ออีแม่เขาก็ไม่กินน้ำเลยนี่
บ่ต้องห่วงเลา
เออ
ยาย
พี่น้องเขาเดี๋ยวหลายก็ได้ไหม
ยายเซียนน่ะเลากินแต่หกโมงเช้า
บ่แม่นผู้อื่นเด้อบ่เนี่ย
เขากินมาแล้ว
เอาเฮ็ดหยังหลายแต่สนะคือปิ้งปลาตัวเดียวพอแล้วที่นี่
หือ
ปิ้งปลาตัวเดียวพอแล้ว
พอเท่ากัน
เอาไปทั้งนั้นแม่มาเอาไปทั้งนั้น เดี๋ยวค่อยอืม
เอ้า เราก็เฮ็ดให้มันสมหน้าสมตาท่านอำมาตย์ตั่วเนาะ
โอ้ย
ถ้าสดต้มปลาหอนเด้อ
ปันพักไปแม่สุปันพักไปทั้งคุณนั่น
เออ เอาพัดลมมันจำ
อืมมันหนาว
บ่บ่เป่าอันแมงวันจังๆบ่
อืม เอามืออะไรเอาแจ้งตำรวจจับเลยจับพัดลมมาเป่าย่ำหนาวอะไรไหมคนนี้
ขากันโลด
มาพี่น้องมา โอ้ยโดนๆมาบ้านนี่จะแนวกิน
คือจริงแกงบ่องน้ำมันก็ยังย่ำเดือนหก
หึ
อาจารย์ติดปลาปลาสุกบ่
มามาอ่านมา
เดี๋ยวครับไอ้กำลังเดือดปลากำลังต้มปลากำลังเดือด
มาต้มปลา
หึเขาจะคอยจี
ว่า
อืม
เขาตัวจะมันก็แหล่ตัวเนาะ
เฮียเส้นขาวเอ็นเอ็น
อืม
นั่น
อืมปลา
บ้า
พ่อเอ้ยหวังเอ้ยแม่เอ้ยดวกเอ้ย
ยังเย็นจ่อยจ่อยมันซุกอยู่บ่
พี่น้องเอ้ยไงล่ะลูก
ฝาด
ซุกอยู่บ่ ว่าซุก
มีการฮอเกิดขึ้นอยู่วะเนี่ย
ยอดแล้ว
ว่าจะไปซื้อปัดใส่หัวหลุนให้ไปหวังก็ได้
ขึ้นมาแล้วไฟเย็นจ่อยจ่อยอยู่ของพ่อไหมพ่อ
เป็นประเด็นหัวโม่ดิ
เออคืออยู่
พอดีรอต้ม
เห็นบอกเขาบอกกินไปคือกัน
บ่
อืม อืม
คือบ้านผมเลย
แซ่บหลายพี่น้องมามามาซุ่มแซวมันน่ะ
เนี่ย
น้ำจิ้มสองแบบเด้อมีสองแบบ
เนี่ย อันนี้น้ำจิ้มแบบหนึง อันนี้อันจิ้มปลานิ้นแม่น
พอสิได้นั่งนี่มันจะสิได้เหยียดขา
เดียวเด้อนี่ อู้แต่ว่ามันแซ่บอีหลี
เดี๋ยวสิตูดดอกห่อแล้วก่อนพอดี
เอาขออนุญาตบัตรค้ำพี่น้องกินข้าวก่อน คลิปหน้าพอกันไหมเนาะแม่ลำพาวเนาะ
จ้า
ครับ
เอาพอกันไหมครับผม
มีคลิปต่อไปคลิปต่อไป
บายบายสวัสดีครับมื้อนี้โยนกันเมื่อมื้อแล้วมื้อนี้
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ